ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ อากาเซ่ไม่ต้องนับวันรอแล้วนะคะ รอวันที่ 20 มกราคมปีหน้า หนุ่มๆ GOT7 จะคัมแบ็กครบทีม 7 คนแบบไม่ต้องลุ้น เรื่องราวนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเตยเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ อิมแจบอมหรือว่า JayB leader ของวง GOT7 เขามีการจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ภายในงานก็เต็มไปด้วยหลากหลายบรรยากาศมากๆค่ะ แต่บรรยากาศที่ทำให้เหล่าอากาเซ่ถึงกับต้องเสียน้ำตาออกมา คือ JayB เขามีการประกาศค่ะว่า GOT7 จะมีการคัมแบ็กเต็มวงอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 20 มกราคมปี 2025 ค่ะ ที่บอกว่าเหล่าอากาเซ่เขาเสียน้ำตาเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เพราะหลายๆคนเขาได้แต่นับวันรอค่ะ ว่าเมื่อไหร่สมาชิกทั้ง 7 คนจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะแฟนคลับชาวไทยของเรา มีการโพสต์ Twitter กันเยอะมากๆ จนติดเทรนด์ข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะ หลายๆคนเขาก็ยังคงเฝ้ารอให้ทั้ง 7 หนุ่มเนี่ยกลับมารวมตัวกัน แล้วก็คาดหวังให้มีการจัดคอนเสิร์ตใหญ่แบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะเพราะถ้าย้อนไปดูในอดีตเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ของหนุ่มๆ GOT7 เหมือนเป็นบาดแผลเป็นปมที่อยู่ในใจของเหล่าอากาเซ่มากค่ะ วันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ ปี 2020 ทั้ง 7 หนุ่มเคยจะจัดคอนเสิร์ตที่สนามราชมังคลากีฬาสถานบ้านเราค่ะ ซึ่งการจัดคอนเสิร์ตในสนามกีฬาที่ใหญ่ขนาดนี้ บอกได้คำเดียวว่าแฟนๆเนี่ยคือรอคอยกันเยอะมากๆ ไม่ใช่ว่าทุกวงที่จะได้ขึ้นไปจัดที่นั่นนะคะ แต่ว่าคอนเสิร์ตเนี่ยสุดท้ายก็เป็นอันต้องยกเลิกไป เหตุผลก็มาจากโรคระบาดโควิด-19 นั่นแหละค่ะ พอหลังจากนั้นมาปี 2021 ทั้ง 7 หนุ่มก็หมดสัญญากับค่ายต้นสังกัดอย่าง JYP Entertainment แต่ละคนเขาก็แยกย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักตามแนวทางของตัวเองค่ะ แต่พวกเขาก็ไม่ได้จากกันไปเลยซะทีเดียวนะคะ พอมาถึงปี 2022 หนุ่มๆก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีการปล่อยซิงเกิลที่ชื่อว่านานานามาค่ะ ซิงเกิลนี้สามารถทำให้แฟนๆหายคิดถึงไปได้บ้าง แต่ยังไงทุกคนก็ยังรอคอยคอนเสิร์ตใหญ่อยู่ค่ะหลังจากนั้นมาอีกการรวมตัวก็เป็นเรื่องที่ยากแล้วค่ะ เพราะว่าหนึ่งในสมาชิกของวงอย่างปาร์คจินยองเขาก็ได้เข้าไปรับใช้ชาติในกรมทหาร เพิ่งจะปลดประจำการออกมาเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้เองค่ะ ยังไงทุกคนก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะคะ อีกแค่เดือนกว่าๆเองค่ะ เราจะได้เห็นหนุ่มๆ GOT7 คัมแบ็กกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว รอบนี้ต้องมารอลุ้นแล้วค่ะว่าคัมแบ็กนี้จะมี World Tour ไหม ถ้ามีเนี่ยประเทศไทยของเรายังไงก็เป็นเบอร์ต้นๆที่หนุ่มๆต้องมาอยู่แล้วค่ะแฟนคลับหลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่างานนี้ต้องราชมังเท่านั้น สิ่งที่ติดอยู่ในใจอากาเซ่เนี่ยจะได้ถูกปลดล็อกออกไปสักทีค่ะ ทุกคนฟังเรื่องราวนี้แล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ